สบายดีป้าลุงเนาะ รอบแลงๆ โอ้ หากะเลิกงาน พาป้าลุงมาเบิ่งวิวข้างๆ ฟาร์มเนาะ พากันมาเบิ่งวิว มื้อนี้สิพาป้าลุงไปเลาะ <laughs> อ้ายเพิ่นย่างก่อน โอ้ย มื้อนี้มากับอ้าย บ่เห็นกันตั้งแต่โดนๆ นะป้าลุงเอ้ย แต่คราวน้องมอสยังน้อยเนาะ ยังน้อยผู้ใดนี่ บ่เห็นกันมาบ่จื่อกัน มางานบ่จื่อกัน
โอ้ เอา สบายดีเพื่อนพี่น้อง
เออ
มื้อนี้กะทางน้องมอสเพิ่นนั่นตำบักหุ่งเนาะ เพิ่นชวนไปกินนั่นเถียงนาเพิ่นว่า
เออ
เพราะว่า ตำบักหุ่ง กับเพิ่นก็บ่เห็นกันแต่ยังน้อยเนาะ เพิ่นได้มาเฮ็ดงานนำแม่พี่น้อง
ไป
สบายดี เพิ่นพาเพิ่นไปกินแต่เถียงนาน้อย
ไปกินอยู่เถียงนาน้อยคอยนะ โอ้ บรรยากาศเป็นไง แถวทุ่งไฮ่ทุ่งนา อันนี้ก็จะเป็นป่ากล้วย โอ้ ไกลไปนั่นบ่ ไอ้เถียงนานะ
ไปฮอดบ่ เอาบ่
เออ ใส่ก็ได้ นี่ก็ได้ ใส่ก็ได้ ในเบิดเถียงนาก็ได้
นี่ใส่เถียงนาน้อยตัวนี้บ่ครับ
ใส่ตัวใด
นี่มันห่าง มันห่าง
เออ ใส่ได้ก็ได้ ใกล้อยู่เถียงนา
ดูเลย
มาบ่
เดี๋ยวเอาอยู่นี่บ่
นี่ก็ได้ ใส่ก็ได้
เอาที่เอาอยู่บ่นี่
ไปนะ ไป เอานี่ก็ได้ ใส่ก็ได้ ได้เบิด
ไปพอแล้ว
เออ เออ แต่บรรยากาศเป็นไง ตอนแลงๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะมื้อนี้ โอ้ ฮ้อนเป็นฮ้อนเลย มาฮอดเลิกงานกับพาตำบักหุ่ง ว่าสิออกมากินอยู่พี้ เดี๋ยวมื้อแลงพาป้าลุงไปกั้นหอยมาตำ มา มาป้าลุงเอ้ย ฮอดแล้ว ผักแก้มก็มีหลายอยู่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะทางน้องมอสเพิ่นมาตำบักหุ่งเนาะ
โอ้ ตำบักหุ่งพู
เพิ่นตำบักหุ่งมากินเพิ่นว่า
เอากินกิน
กินเถียงนาน้อยว่าจังซี่
โอ้ย ฮ้อน นั่งลง
มันฮ้อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันอยู่นะกะ อยู่ห้องก็มันฮ้อนหลาย เพิ่นก็เลยชวนออกมากินอันอยู่ข้างนอกเพิ่นว่า ทางงานเขานี่แหละ เขาแบบสวยงามๆ นี่แหละ
ผักแก้มก็หลาย
อันนี้ผักแก้มเนาะ โอ้ เอามาให้ ผักแก้มก็เฮาก็มันก็หลาย
อันนี้เอิ้นผักหยังเกาะ
ก้านจอง
ผักก้านจอง หลาย โอ้ หลายเลยนี่
ปลาลุงมากินน้ำเตรียมปลาลุงกัน
มาเด้อลุงเอ้ย กินตำบักหุ่งนำกันนะ กินกิน
ฮะ กิน
โอ้ ฮ้อนเลย เสียบจัก
ติบข้าวเพิ่นก็เอามานำได้พี่น้องเอ้ย มากินนำ เพราะว่ามันทางงานห้องเฮามันก็ฮ้อนเนาะ
โอ้ยเอาไปเอา
ก็เลยมาชมวิวว่าใกล้เขาเขียวเขานี่แหละ เขาเพิ่นกะนี่ก็เลย ได้มาเขานำเพิ่น
ผักหลายอยู่ ผักแก้มผักก็จะไม่ได้อันงาม
ผักกับธรรมชาติไหมพี่น้องเอ้ยอยู่กะ ธรรมชาติเนาะ
แรงแย่งใครบอกไป
หลังจากกินแล้วก็สิให้น้องมอสเพิ่นถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ ยามแลงๆออกนี่แหละ แซ่บได้ในฝีมือเพิ่นได้นี่พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยแซ่บ
ข้างบ่
ฝีมือเพิ่นตำให้สู่กินเนาะ
หวานมันเริ่มจางไม่เค็ม
หลังจากที่บ่ได้พ้อกับน้องมอสก็หลายปีแล้วเนาะ แต่ยังน้อยเพิ่นจะบ่จื้อเนาะ เพิ่นได้ลงมางานนำ อยู่นำ แซ่บมาเนี่ย
แซ่บ ให้เบิดเด้อ
เบิดเบิด
มันแก่มันจะขมบ่
ผักนี่แซ่บ บุรพาเข้ากันเลย
เอาครับสบาย
การถ้าผักกระถินเนาะ เฮาก็บ่ได้เอามา ยอดนั่นน่ะ
เดี๋ยวมันนะ เดี๋ยวมา
ผักก็ถือว่าอันนี้ก็หลายเนาะ ครบเนาะ
โอ้ หลาย
ก็ผักหลายแล้ว มีแต่ยอดงามๆ เพิ่นเก็บมา น้องมอสเพิ่นเก็บมาแต่เพิ่นบ้านจอง
ผ่านแล้ว
ผักเลยบ่ ฮะ ให้ผักเลยบ่
บ่ ว้าว เฮ็ดคลิปได้แล้วหวะ ผ่านแล้ว
อ๋อ อ้ายก็เว้าไปแล้ว ว่าอ้ายก็เคยเข้าเด้
เออ
สอง ฝีมือเพิ่นนี่ถือว่าสุดยอดเลยได้นี่พี่น้องเอ้ย
สุดยอด
แซ่บ เพิ่นตำ เพิ่นมักกินตำบักหุ่งมาเนี่ย เมื่อก่อนเพิ่นก็ตำ
สองมื้อสามมื้อตำได้
จักสองสามวันเพิ่นตำสู่กิน แซ่บ
อันบ้านน้องมอสบ่ได้มีนะผักอันนี้ ผักจอง แต่มันจะขม มันแก่แล้ว เลิกงานมาก็พอดีหิวข้าวเลย 4 โมง
แต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดงานหยังหมูกระทะเนาะ
หมูกระทะ
หมูกระทะ เพิ่นก็ได้ย้ายมาอยู่นำน้องมอสเพิ่นก็
งามเลย
ข้าวก็สิเบิดแล้วนะพี่น้องเอ้ย แซ่บ เพิ่นเอามาข้าวเกือบเต็มติ๊บเนาะ กินกับเพิ่นสองคนนี่กะ <laughs> แจ้งเบิด เพิ่นตำมา โอ้ย คักอีหลี ถือว่าฝีมือเพิ่นนี่เป็นพ่อครัวได้เด้
เอาเลย นี่น้ำ น้ำตำ
โอ้ เพิ่นตำน้ำมันสุดยอดแล้วเพิ่นเลย
ครับ ครับ
ตำน้ำมันถือว่าแซ่บแล้ว
ไปที่นั่นครับเนาะ
คือผักชีลาว บ่เข้ากันบ่
เดี๋ยวลองเบิ่ง
ยังบ่หยุดบ่ บ่หยุด ยังบ่ นอนแล้ว
ปูนาบ่มีเนาะ
ปกติกับกินกับอันปูนาเนาะ แต่ว่าให้เฮาก็ยังบ่ได้ไปหาเบิ่งมันจักเทื่อ
มื้อแลง
ไปธรรมชาติ ตอนมื้อแลงเพิ่นก็ชวนไปอันไต้ ถือว่าไปก้านนะเนาะ เนาะ
มื้อแลงไปไต้หอย
ชาวไทยก็ไปไต้
ไปปูแน่
ชวนไปอันไต้กะปู แล้วก็ไต้หอย เพิ่นก็สิถ่ายทำลงเนาะ เทื่อหนึ่ง ว่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
ลวกเอาหน่อยอะ ตอนจ่อลวกเอานะ
แซ่บๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องมอสเพิ่นตำสุดยอดเลยฝีมือเพิ่น แต่ว่า
มา
ถือว่าคักแล้ว
คักบ่ มีคุณเจ้าครับ
เดี๋ยวมื้อหน้าเพิ่นว่าสิซื้อนมจีนมาเฮ็ดสู่กินเพิ่นว่า ตำนมจีน
ตำซั่วข้าวปุ้น
ตำก็ถืออยากเบิดไปได้พ่อพี่น้องเอ้ย ถือว่าก็บ่เผ็ดพอปานใด
บ่เผ็ดบ่ เจ้ากินเผ็ดอยู่ซะ
พอได้อยู่
กินเผ็ดได้ บ่ขมอ้าย ขมนิดหนึ่งเหรอ หากินแล้วป้าลุงเอ้ย ข้างๆ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ทางข้างนี่ก็สิเป็นสวนกล้วย นี่ล่ะป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้า น้ำก็มีเด้นี่ น้ำคลอง เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาป้าลุงไปกินตำหอยมื้อหน้าก่อน เยี่ยงหอยมาต้มแบบเป็นหน่วยเลยเนาะ ตำบักหุ่ง โอ้ คัก